โอ้โหน้าเล็กเพิ่งมา ได้เห็นมุมมองอีกมุมหนึ่งนะ ด้านหลังของดอกว่านมหาลาภอะ สวยงามมากๆเลยฮะเนี่ยดูนะ เนี่ย สีส้มๆนะ เรามองเห็นเกสรเขาอยู่ด้านหน้าสวยๆ เป็นเงาฮะ สวยจริงๆ
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับค่ำคืนนี้น้าเล็กพามาชม ดอกของว่านมหาลาภที่เวลาเขาบานแล้วฮะ ถือว่าสวยงามมากๆเลย เนี่ย เราได้เห็น มุมต่างๆของเขานะ มุมด้านหน้านะ เห็นเกสรของเขาเนี่ย พุ่งออกมา เกสรตัวผู้จะ สั้นๆนะ เกสรตัวเมียจะยาวหน่อยนะเนี่ย แล้วสีของเขาเนี่ยโอ้โห สวยจริงๆนะ นี่แหละความสวยงามของ ดอกไม้ของน้าเล็กฮะ เลี้ยงแล้วจะต้องได้ชมฮะ ทั้งเวลากลางวันทั้งเวลากลางคืนฮะได้ดูความสวยงามของเขา ต้องเอาให้คุ้มฮะ นานๆจะออกดอกให้เราชมฮะ บางคนนี่ปลูกไม้เนี่ยไม่มีโอกาสได้ดูดอกเลยเจออีกทีก็เหี่ยวซะแล้วนะ เราต้องรู้จักเก็บเกี่ยวเอา ว่าผลงานของเรานะความสำเร็จของเรานะเอามาชื่นชม แต่วันนี้น้าเล็กเห็นมุมอีกมุมหนึ่งถือว่าสวยมากๆเลยเนี่ย เนี่ย เนี่ย มุมด้านหลังของ ดอกเนี่ย มันเป็นสีสวยๆนะ นี่ฮะ มุมอย่างเงี้ย เห็น ดอกเป็นประกายสีส้มแล้วก็ เงามืดๆบังเกสรเห็นเกสรเป็นสีเขียว สวยงามมากๆเลย นี่แหละเวลาเรา ดู ไม้ที่ออกดอกของเราเนี่ยมันก็เป็นงานศิลปะนะ ทำให้เราแบบ เก็บความรู้สึกเก็บอารมณ์นะ บรรยากาศของในแต่ละช็อตแต่ละช็อตนะ นี่ฮะ สวยงามจริงเลย ยาม โดนแสงไฟนะ มุมต่างๆนะสวยงาม เนี่ยเวลา แสงไฟที่จับได้พอดีพอดีเนี่ยโฟกัสได้สวยๆเนี่ย มันสวยงามมากๆเลย นี่แหละก็น้าเล็กก็อยากจะบอกว่าหลายๆคนที่ปลูกไม้เนี่ย พยายามเอาให้คุ้มฮะดูให้ ทุกเวลานะ เราจะได้ว่าเออเลี้ยงไม้เราจะได้รู้ว่า ไม้เราสวยจริงๆนะ อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้น้าเล็กก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมน้าเล็กกิตใน Channel สวัสดีครับ